สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Tower of Fantasy นะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนทุกคนปีนหน้าผายังไงไม่ให้มันเสีย stamina นะครับผม วิธีการนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะรู้ไปแล้วนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าน่าจะมีหลายๆคนที่ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผม วิธีการปีนปกติเนาะ เราเกาะปุ๊บ อ่ะ ส่วนใหญ่ปีนขึ้นไปอย่างเงี้ย stamina มันก็ลดนะ ใช่ไหม หรือถ้าเรากด space bar นะครับ อันนี้ในกรณีที่เล่นในคอมเนาะ มันก็จะแบบปุ๊บ อ่ะเห็นไหมมันจะหมดไปเยอะมากๆ ซึ่งกระโดดไม่กี่ทีเนี่ยก็หมดแล้ว ซึ่งมันก็จะปีนได้ไม่ค่อยสูงเนาะ แล้วก็เวลาเราจะลงอันนี้เผื่อใครไม่รู้เนาะ กด Control นะครับ ปุ่ม Control มันจะกระโดดออกมาอย่างนี้ เออ อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะครับ โอเค นั่นคือวิธีการปีนปกตินะครับผม แต่ทีนี้มันมีวิธีการปีนอยู่ก็คือถ้าเราไม่อยากให้ stamina มันลดเลยเนี่ย เวลาที่เรากระโดดมาเกาะอย่างเงี้ย อ่ะให้มันเกาะไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้ให้เรากดปุ่ม Control นะครับ เพื่อปล่อยตัวลงมา ตอนที่ปล่อยตัวลงมาเนี่ย ให้เรากดกระโดดสองครั้งนะครับผม ขึ้นไป โอเค มันก็จะไม่เสียพลังงานเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับ Control กระโดดปุ๊บ อ่ะ เห็นไหม คือ stamina จะไม่ลดเลยแม้แต่ขีดเดียวนะครับ คือไม่ลดเลย กดปุ๊บ เนี่ยนะครับ เห็นไหม แล้วก็กดไปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับผม เห็นไหม ขึ้นมาได้ตรงเนี้ย stamina ยังไม่ลดเลยนะครับ ผมจะปีนขึ้นไปให้มันสุดตรงนั้นเลยนะ ตรงนี้เราก็ขึ้นมาสูงมากๆแล้วนะครับ โอเค ไป ไปต่อเอาให้สุดนะครับผม ซึ่งถ้าใครที่ฝึกทำอันนี้เป็นแล้วเนี่ย เวลาที่เราไปปีนพวกหอคอยสูงๆเนาะ มันก็จะแบบขึ้นได้ง่ายมากๆเลยนะครับ อ่า นี่นะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาให้สุดฮะ โอเค ปั๊บ อ่า ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการปีนหน้าผาโดยที่ไม่ให้เปลืองพลังงานหรือว่าอ่าปีนโดยที่ไม่ให้พลังงานมันหมดนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ อ่า เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย ถ้าผมมีเทคนิคอะไรอีกเนี่ย ก็เดี๋ยวจะทำมาเป็นคลิปแยกให้ดูเป็นเทคนิคเทคนิคไปแล้วกันนะครับ ทุกคนจะได้ดูง่ายเนาะ เป็นคลิปสั้นๆ แยกเป็นหัวข้อเป็นเทคนิคไปเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ